ตัวอย่างที่สามจ้ะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปหนึ่งมีพื้นที่หกสิบสี่ตารางเซนติเมตรถ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอีกรูปหนึ่ง มีเส้นรอบรูป เท่ากับเส้นรอบรูปของจัตุรัสนี้ และมีด้านยาว ยาวกว่าด้านกว้างอยู่สี่เซนติเมตรรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีพื้นที่เท่าไหร่พร้อมพร้อม เด็กตานีพร้อม จัตุรัสรูปนี้ มีพื้นที่หกสิบสี่ตารางเซนติเมตร เนาะ ข้อนี้ง่ายข้อนี้ง่ายอะไรยกสองได้หกสี่ แปดแสดงว่าจัตุรัสมีความยาวด้านละแปด แต่โจทย์ข้อนี้บอกว่ามีสี่เหลี่ยมผืนผ้าอีกรูปหนึ่ง ที่มีความยาวรอบรูปเท่ากับจัตุรัสรูปนี้เฮ้ย แล้วจัตุรัสรูปนี้มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่ล่ะเท่าไหร่อ่ะหกสี่เออไม่ใช่เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่ฮะ เท่าไหร่ฮะ สามสองเก่งมากเด็กแสงทองส่องแสงธรรมนำสังคม เส้นรอบรูปยาวสี่คูณด้วยแปดครับ ถูกไหมแปดบวกกันสี่ตัวสี่คูณแปดได้อะไร สี่คูณแปดได้อะไรครับ สายสองมีหน่วยเป็นอะไรครับ เซนติเมตรเก่งมากครับเชอรี่ เชอรี่พร้อม แสดงว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้เนี่ยจะต้องมีความยาวรอบรูปเป็นเท่าไหร่ด้วย สายสองเซนติเมตรด้วย แต่ความมันคืออะไร ความมันคืออะไรโยม ความมันโจทย์ไม่ได้บอกมาว่ากว้างเท่าไหร่ โจทย์บอกว่าด้านยาวเนี่ยยาวกว่าด้านกว้างอยู่สี่เซนครับ ทำไงดีครับเรื่องอะไรมาช่วยครับสมการครับเรียนตอนเมื่อไหร่ครับป หก เทอมหนึ่งกับม หนึ่งเทอมสองครับเพิ่งผ่านไปเทอมที่แล้วครับ จำได้ไหมครับโจทย์แบบนี้ทำยังไง โจทย์แบบนี้สมมุติเลยครับให้ความกว้างเป็น x ครับ ให้ความกว้างเป็น x ครับ ด้านยาวยาวกว่าความกว้างอยู่สี่เซนถ้าความกว้างเป็น x ความยาวต้องยาวมากกว่าหรือน้อยกว่า x ครับ มากกว่า x อยู่เท่าไหร่ครับมากกว่า x อยู่สี่แสดงว่าต้องเอา x ไปบวกด้วยอะไรครับ x บวกด้วยสี่ก็จะเป็นความยาวใช่ไหมครับ แต่สี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านตรงข้ามต้องยาวเท่ากันครับถ้าตรงนี้ x ด้านตรงข้ามก็ต้องเป็น x ถ้าความยาวเป็น x บวกสี่ด้านตรงข้ามก็ต้องเป็น x บวกสี่แต่โจทย์ข้อนี้ความสัมพันธ์ที่เรารู้คืออะไรครับ ความสัมพันธ์ที่เรารู้คือเส้นรอบรูปต้องยาวเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับผม สามสองเซนติเมตรใช่ไหมครับผมสมการข้อนี้ตั้งยังไงครับ เอาสี่ด้านมาบวกกันจะมาเท่าไหร่ครับสามสองเซนติเมตรครับความยาวรอบรูปครับด้านที่หนึ่ง x ด้านที่สอง x บวกสี่ ด้านที่สาม x ด้านที่สี่
ลบไปเลย มันจะมีวิสัย
เบรกแค่นี้ก่อนครับ อัศมี
กี่แล้ว
จดทันไหม ความยาวรอบรูปเป็นสามสองสี่ด้านบวกกันได้สามสอง ความยาวรอบรูปเป็นสามสองสี่ด้านบวกกันเป็นสามสองพร้อม x บวก x สอง x สอง x บวก x สาม x สาม x บวก x สี่ x สุดยอด อ่ามาทั้งสวนสัตว์เลยนะครับสี่บวกสี่ได้อะไรครับ แปด เท่ากับอะไรครับสามสอง น้องครับหาค่า x นะครับ ย้ายแปดไปด้านขวานะครับโรงเรียนไหนครับ สี่ x เท่าอะไรครับสามสองลบแปดนะครับ สามสองลบแปดนะครับย้ายแปดไปลบนะครับ กลายเป็น สี่ x เท่าอะไรครับ ยี่สิบสี่ครับอัศมี x เท่ากับยี่สิบสี่หารด้วยสี่ x ตอบเท่าไหร่จ๊ะ หก x เท่ากับหกแสดงว่าความกว้างเป็น x เท่ากับหกแสดงว่าความยาวเป็น เป็นสิบแต่โจทย์ข้อนี้ไม่ได้หาความกว้างกับความยาวชุมพรสุดยอด เพราะฉะนั้นครับพื้นที่ต่อเท่าไหร่ครับพื้นที่เสียบผืนผ้า เก่งมากกว้างหกยาวสิบกว้างหกยาวสิบตอบหกสิบมีหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรหรือซมจุดยกกำลัง สุดยอดจริงๆ ตัวอย่างที่สี่ครับ อี เอ็กซ์ สี่ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่ง มีด้านยาวยาวกว่าด้านกว้างสิบเซนติเมตรและมีเส้นรอบรูปยาวสามร้อยเซนติเมตรจะมีพื้นที่เท่าไหร่ สมมุติ สมมุติให้ความกว้างเป็น x คำถามที่ต้องตอบ คำถามที่ต้องตอบก็คือ ถ้าความกว้างเป็น x ความยาวจะยาวมากกว่าหรือน้อยกว่า x ครับเด็กชุมพร ความยาวจะยาวมากกว่าหรือน้อยกว่า x ครับ มากกว่า x มากกว่า x อยู่เท่าไหร่ครับอยู่สิบเซนติเมตรครับรู้ได้ไงครับโจทย์บอกมา น้องๆครับถ้าเกิดความกว้างเป็น x ความยาวก็จะยาวกว่า x อยู่สิบเซนติเมตรจึงเป็น x เท่าไหร่สิบครับ x บวกด้วยสิบสุดยอดครับ แต่โจทย์ข้อนี้บอกเส้นรอบรูปก็คือสี่ด้านบวกกันถ้านี้ x ตรงนี้ก็ต้อง x ถ้าตรงนี้ x บวกสิบตรงข้ามก็ต้องเป็น x บวกสิบสมการข้อนี้จึงเป็นเอาสี่ด้านมาบวกกันจะมาเท่ากับเส้นรอบรูปคือสามร้อยครับ x บวก x บวกสิบ บวก x บวก x บวกสิบ สี่ด้านบวกกัน สี่ด้านบวกกันแล้วได้สามร้อย สี่ด้านบวกกันแล้วได้สามร้อยสมาธิเนาะ
อาจจะมีใบ
เก็บ เอาวิชาการใส่หัวเนาะ วัยเด็กนี้เอาความรู้ใส่หัวเยอะอย่าเอาเรื่องที่ไม่ใช่ความรู้ใส่หัวเยอะเนาะ นะ วัยอย่างน้องเนี่ยกำลังเอาเรื่องอะไรใส่หัวได้ดีเลยถ้าน้องเอาเรื่องดีๆใส่หัวมันจะดี ถ้าน้องเอาเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใส่หัวมันจะไม่ค่อยดี โอเคนะครับ นี่คือคำเตือน x บวก x ได้ สอง x สอง x บวก x สาม x สาม x บวก x สี่ x สิบบวกสิบครับ เท่ากับสามร้อยใช่ไหม ย้ายข้างเลย กลายเป็น สี่ x เท่ากับสามร้อยทำอะไร เจ๋งมากสามร้อยลบด้วยยี่สิบ สามร้อยลบด้วยยี่สิบเหลืออะไรสองร้อยแปดสิบย้ายข้าง x เท่ากับสอง ร้อยแปดสิบตั้งหารด้วย สี่ สี่หนึ่ง สี่เจ็ดยี่สิบแปดกลายเป็นอะไรเจ็ดสิบ x กลายเป็นเจ็ดสิบ x เป็นเจ็ดสิบแสดงว่าความกว้างเจ็ดสิบ x เป็นเจ็ดสิบแสดงว่าความยาวเป็นเจ็ดสิบบวกสิบได้แปดสิบ แต่โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ถามความกว้างกับความยาวโจทย์ข้อนี้ถาม โจทย์ข้อนี้ถามพื้นที่ครับ พื้นที่ก็จะกลายเป็นกว้าง เจ็ดสิบคูณยาวแปดสิบ เจ็ดแปดเท่าไหร่ ห้าสิบหกเติมศูนย์สองตัว คำตอบคือ ห้าพันหกร้อย ตารางเซนติเมตรหรือซมจุดยกกำลังสองนั่นเอง จบครับ